หนึ่งเรื่องที่คุณต้องรู้ก่อนเริ่มหาสินค้ามาขายบนโลกออนไลน์ค่ะโค้ชวาสนาโซจานอฟสกี้ค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะเข้าสู่ช่องโค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้7หลักค่ะหรือโค้ชวาสนาสอนสร้างธุรกิจความรู้นั่นเองนะคะทุกคนค่ะแล้ววันนี้ค่ะคุณสามารถที่จะเริ่มต้นบนโลกออนไลน์หลายคนค่ะอาจจะไม่อยากมาเป็นครูอาจจะไม่อยากออกมาเป็นโค้ชหรืออาจไม่อยากจะมาสอนอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่ฉันต้องการมีรายได้ฉันต้องการมีกำไรบนโลกออนไลน์ค่ะวันนี้ค่ะสิ่งนี้คุณจะต้องรู้อย่างมากๆเลยนะคะก่อนที่คุณค่ะจะไปหาสินค้ามาขายนั่นเองนะคะคุณจะต้องรู้ว่าคุณจะต้องทำแบบไหนคุณจะต้องทำยังไงนะคะและบอกเลยว่าเคล็ดลับนี้หลายคนอาจจะไม่รู้เลยนะคะโค้ชจะมาไขความลับให้กับทุกคนในคลิปนี้ค่ะซึ่งสิ่งที่คุณค่ะจะต้องรู้คือการที่คุณจะต้องเข้าใจว่าบนโลกออนไลน์นี้ค่ะเขาทำงานกันแบบไหนเขาทำงานกันยังไงแล้วคุณจะขายสินค้าเนี่ยค่ะให้มีเงินให้มีกำไรให้มีรายได้หลายคนค่ะที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยจากการขายของบนโลกออนไลน์นะคะซึ่งสิ่งที่โค้ชมาแบ่งปันทุกคนนะคะโค้ชก็ได้เจอลูกศิษย์เจอนักเรียนหลายคนมากเลยที่อยากจะขายของบนโลกออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยค่ะจะไปต่อในทิศทางไหนจะไปต่อยังไงแล้วก็บางคนค่ะไปเอาของมาขาย แต่แป๊ก แล้วก็ไม่สามารถขายได้แล้วก็ไปต่อไม่ได้นะคะวันนี้ค่ะโค้ชเอาเคล็ดลับนี้ค่ะมาบอกทุกคนนะคะซึ่งเคล็ดลับนี้นั่นก็คือ คุณจะต้องไปค้นหา ว่า สิ่งไหนที่คนซื้อมากที่สุด จังหวัดไหนคนซื้อสินค้าอะไรคุณจะต้องรู้ว่าตอนนี้คุณอยู่จังหวัดไหนและสินค้าในจังหวัดคุณค่ะขายอะไรดีนะคะขายอะไรดีอะไรขายดีมากๆนะคะหรือค่ะคุณอยากจะขายให้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ค่ะคุณจะต้องเข้าไปตรวจสอบเข้าไปดูที่อยู่ใน Google Trend นะคะทุกคนค่ะแล้วคุณค่ะก็จะได้รู้ว่าอ๋อสินค้าติดอันดับหนึ่งสินค้าอันนี้นะคนค้นหาเยอะสินค้าอันนี้นะคนซื้อเยอะนี่ค่ะคือเคล็ดลับความสำเร็จที่จะบอกทุกคนในวันนี้นะคะและถ้าท่านไหนค่ะที่แบบอาจจะรู้แล้วนะว่าสินค้านี้มันขายดีจังหวัดนี้ขายสินค้าชิ้นนี้ดีแต่คุณยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นขายยังไง โค้ชจะบอกทุกคนให้นะคะว่าโค้ชมีคอร์สสอนทำออนไลน์นะคะโค้ชสอนเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะเอาสินค้าจากที่ไหนมาขายและค่ะคุณจะเลือกอะไรมาขายบ้างและคุณจะได้รู้ว่า ในเรื่องของการออกมารีวิวนะคะการออกมารีวิวการออกมาแนะนำสินค้าที่คุณไปหยิบไปจับมาแล้วค่ะคุณจะต้องทำยังไงคะโค้ชจะพาทุกคนนะคะไปเรียนรู้อยู่ในวิชารีวิวเป็นเห็นเงินรัวๆนะคะคุณจะได้เคล็ดลับนี่ค่ะมากกว่า10เคล็ดลับนะคะที่โค้ชค่ะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนที่อยู่ในวิชารีวิวเป็นเห็นเงินรัวๆนะคะคุณก็จะได้ทุกเทคนิคในการที่จะต่อยอดในการขายของบนโลกออนไลน์นะคะทุกคนค่ะจิ้มมาที่โปรไฟล์นะคะ